อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ลอบสังหาร ฟินิกซ์เพลิงขบคิดอย่างไรก็ไม่ได้คำตอบ จำใจเดินออกมาจากห้อง วี ไอ พี และในเวลานั้นเอง คนอื่นๆที่อยู่ชั้นถัดไปทั้งหมดต่างจ้องมองมายังที่นี่ คล้ายกำลังเฝ้ารอดูว่าใครจะเดินออกมา ผู้รับผิดชอบของคลับมังกรดำเมื่อเห็นฟินิกซ์เพลิงปรากฏตัวขึ้น ก็ผงงะตกใจเร่งตรงเข้ามา เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอไม่พาแขกหลบหนีผ่านช่องทางลับ ชายคนนั้นกล่าว แขกออกไปเองแล้ว ฟินิกซ์เพลิงบอกไม่ถูก เหมือนเขาจะใช้ตัวเชื่อมมิติ แต่เอาจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นตะลึงสักพักตั้งสติกล่าวว่า คนที่ครอบครองเงินมหาศาลขนาดนั้น น่าจะมีทักษะติดตัวอยู่บ้าง เพราะท้ายที่สุดแล้วอีกฝ่ายเป็นแค่ผู้ใช้พลังเลเวล บี แต่กลับมีเงินมหาศาล เรื่องนี้ทำให้เขาซึ่งเป็นผู้จัดการของคลับมังกรดำตกตะลึง แต่แน่นอนในฐานะเจ้าภาพพวกเขายังต้องซื่อสัตย์ ไม่สามารถปล่อยแขกให้ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมการไล่ล่าได้ มิฉะนั้นเครดิตของคลับมังกรดำคงไม่มีเหลือ ต่อให้ที่นี่คือถิ่นขององค์กรมืด แต่หากไม่มีกฎเกณฑ์ ต่อให้เป็นพวกเขาก็ไม่สามารถจัดงานประมูลใหญ่เช่นนี้ได้ ช่วงเวลานี้เมื่อเห็นทั้งสองสนทนากันคนอื่นๆ ก็ตรนทนไม่ไหวก้าวออกมาเอ่ยปากถาม มีอะไรแขก วี ไอ พี ห้อง แปดสิบห้า ทำไมยังไม่ออกมาอีกชั้น อยากคุยกับเขาบางทีอาจเป็นสหายกันได้ในอนาคต ฝูงชนที่ดักรออยู่เมื่อเห็นละครฉากนี้ก็ก้าวออกไปทีละคน พวกเขาไม่ต้องการให้เป้าหมายหลุดมือไป ใช่ พวกเราก็คิดแบบนั้น เขามีความแข็งแกร่งระดับไหน ครอบครองเงินมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไง ฉันอยากเจอจะได้ทำความรู้จักกัน ฉันมีสมบัติมากมายจะเสนอขายบางทีอาจมีบางอย่างที่อีกฝ่ายต้องการ เพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ล้วนไม่อาจปกปิดความโลภและเจตนาฆ่าที่ฉายวาบในแววตา ซึ่งเพียงมองก็เข้าใจ แต่ก็มีบางคนในนั้นที่เริ่มขมวดคิ้ว เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล กลุ่มคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่เคยซื้อของประมูลมาก่อนและทราบดีว่าเมื่อมีการดีลในราคาสูงทางคลับมังกรจะมีบริการให้ใช้ช่องทางลับเพื่อหลบหนีออกไปล่วงหน้า คนที่อยู่ข้างในนั้นจากไปแล้วหรือ ฟินิกซ์เพลิงรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร แต่ฉินเฟิงสามารถหนีไปได้แล้วแน่ๆเธอจึงไม่คิดอธิบายมากความได้ แต่พยักหน้ารับโดยตรง ถูกต้องแขกที่อยู่ข้างในได้ออกไปแล้ว ฉันเกรงว่าพวกคุณคงรอเก้อสีหน้าของทุกคนเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด ขอถามหน่อยว่าแขกข้างในเป็นใคร มีสถานะอะไรอย่างน้อยที่สุด ช่วยบอกชื่อแซ่ หน้าตาของเขาให้พวกเรา ฟินิกซ์ตัดบท ขออภัยสำหรับลูกค้าที่มาเยือนคลับมังกรดำ พวกเราไม่คิดถามชื่อแซ่ ขอเพียงมีเงินในกระเป๋าทุกอย่างก็คุยกันง่าย ส่วนเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาฉันไม่สะดวกที่จะเปิดเผย แต่ในเวลานั้นเองเสียงเสียงหนึ่งได้ดังสะท้อนเข้ามา ไม่สะดวกที่จะเปิดเผยหรือคุณไม่รู้กันแน่อา แต่ไม่เป็นไรเพราะฉันรู้ห้องนั้นมากันสองคนชายหญิง ผู้ชายสูงราวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร สวมชุดรบสีเทา หน้ากากจิ้งจอกสีดำ ส่วนผู้หญิงมีเอกลักษณ์โดดเด่นมาก เธอมีผมยาวสีเงินดวงตายังเป็นสีเงินสวมหน้ากากจิ้งจอกขาว ยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของทั้งคู่ยังอยู่แค่เลเวล บี ผู้สาธยายนี้มิใช่ใครอื่นเป็นหลิวฮัง เขาตกใจมากเหมือนกันที่ฉินเฟิงทุ่มเงินไปมากกว่า สามแสนล้านเหรียญพลังงาน เพื่อซื้อแก่น ability สัตว์เทวะดังนั้นเลยดักรออยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้เมื่อได้ยินว่าฉินเฟิงหนีไปแล้ว เป็นธรรมดาที่จะรู้สึกไม่พอใจ เช่นนั้นทำไมไม่ประกาศข้อมูลออกไปเล่า แบบนี้ฉินเฟิงคงไม่พ้นความตายแล้ว เขาก็จะสะใจที่ได้แก้แค้น คนอื่นๆเมื่อทราบข้อมูลก็ปรากฏภาพมากน้อยขึ้นในจิตใจของพวกเขา เพราะท้ายที่สุดแล้ว ฉินเฟิงกับไปหลีเดินมาตลอดทาง ดังนั้นย่อมมีใครบางคนบังเอิญเห็น เดินตามหลังหรือเคยกระทบไหล่กัน และตอนนี้เป้าหมายได้ถูกระบุตัวตนแล้ว แต่ก็ยังเหลือบางคนขมวดคิ้วขบคิด ข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงข่าวด้านเดียว กระนั้นในเมื่ออีกฝ่ายจากไปแล้ว เกรงว่าพวกเขาคงใช้ตัวเชื่อมมิติ ออกจากเมืองหลวงแห่งความมืดไปแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามจะต้องจดจำคำอธิบายเหล่านี้เอาไว้ หากพบเจอในอนาคตพวกเขาจะตรงเข้าสังหารอย่างแน่นอน เพราะด้วยทรัพยากรทางการเงินของฉินเฟิงในตอนนี้ก็มากพอแล้วที่จะตกเป็นเป้าหมายของคนมากมาย ช่วงเวลานี้ฝูงชนแยกย้ายกันไปฝั่งฉินเฟิงกับไปหลี พวกเขากลับมายังโรงแรมที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้ ฉินเฟิงไม่ได้ออกจากเมืองหลวงมังกรในทันที เพราะเขาต้องการเข้าไปยังเกาะนรก ไหนจะเรื่องตามหากวนจินห้าวและถามเรื่องทักษะหมื่นพูดอีก อย่างไรก็ตามหลังกลับมายังโรงแรมอันดับแรกฉินเฟิงนำรูบิกวิเศษออกมา เขาโยนมีดกษัตริย์ครามลงไปข้างใน ตามต่อด้วยวัตถุดิราชัน สัตว์ร้ายเลเวล A อัปเกรดมันอีกครั้ง วัตถุดิบเลเวล B ที่เคยเป็นส่วนผสมค่อยๆถูกขับไล่ออกมา นี่ถือเป็นกระบวนการปกติ แต่เฉพาะในส่วนของพวกศิลาดารา หรือวัสดุพิเศษพิเศษแน่นอนว่าไม่ได้ถูกคัดออก จากนั้นฉินเฟิงก็เริ่มอัปเกรดอีกขั้นค่อยๆจับวัตถุดิบระดับจักรพรรดิเลเวล A ลงไป จากนั้นก็เริ่มใส่วัตถุดิบที่เป็นการดำรงอยู่ของสัตว์เทวะเลเวล A ฉินเฟิงจับเขาใหญ่โยนลงไป โฮก เสียงคำรามของมังกรดังลอดออกมา มีดกษัตริย์ครามทั้งเล่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากก่อนหน้านี้มีดกษัตริย์ครามยังคงเป็นอาวุธเทวะเลเวล บี แต่ปัจจุบันมันได้กลายเป็นอาวุธเทวะเลเวล เอ เป็นที่เรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้นอาวุธชิ้นนี้แน่นอนเมื่อเทียบกับกริสของกวนจินห้าวแล้ว มันมูลค่าสูงกว่าหลายเท่า ด้วยพลังสมาธิของฉินเฟิงมีดกษัตริย์ครามถูกนำออกมาจากข้างใน เวลานี้ รูปร่างของมีดกษัตริย์ครามไม่เปลี่ยนแปลง แต่สีของมันเปลี่ยนเป็นดำราวกับหมึก ไม่ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงสีม่วงเข้มอีกต่อไป แต่กลายเป็นเปลวเพลิงสีดำสนิทแทน สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวก็คือ กลิ่นอายที่เล็ดลอดออกมาจากมีดกษัตริย์คราม ฉินเฟิงคว้าจับด้ามมีดสัมผัสได้ว่ากำลังภายในของเขากำลังหลั่งไหลออกไปอย่างรวดเร็ว เป็นเพราะมีดเล่มนี้มีส่วนผสมของสัตว์เทวะเลเวล เอ ทำให้พลังงานที่ต้องใช้เพิ่มเป็นเงาตามตัว สิ่งที่โชคดีก็คือมันถูกสร้างขึ้นโดยรูบิกวิเศษ มีดเล่มนี้จึงเกิดมาพร้อมการผสานหลอมรวมกับพลังสมาธิของฉินเฟิง กล่าวได้ว่ามันได้กลายเป็นอาวุธเทวะเลเวล เอ ของเขาเพียงผู้เดียว มิฉะนั้นแล้วการใช้งานมีดเล่มนี้คงค่อนข้างยากลำบากมาก ที่เหลือก็แค่หาสถานที่อยู่ของกวนจินห้าว แต่ประเด็นก็คือตอนนี้ฉันไม่มีเงินเหลือแล้วเนี่ยสิ ฉินเฟิงขมวดคิ้วแต่เขาก็ไม่ใช่คนใจดีอะไรเหมือนกัน อย่างมากที่สุด แค่โค่นกวนจินห้าว แล้วชิงมันมาตรงๆก็พอ จากนั้นฉินเฟิงก็หยิบศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีออกมา กระตุ้นพลังสมาธิเปิดใช้งานหินน้ำก้อนนี้ถูกหลอมรวมเข้ากับพลังสมาธิของฉินเฟิง พลังพิเศษดูดกลืนยังคงกลืนกินอักษรรูนจากศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีอย่างต่อเนื่อง เพิ่มพูนรูนน้ำกลายพันธุ์ให้ฉินเฟิงเรื่อยๆ แต่ก่อนที่ฉินเฟิงจะทันได้จัดระเบียบอักษรรูนเพื่อเรียนรู้เทคนิคธาตุน้ำ ทันใดนั้นเขาพลันตระหนักได้ถึงกลิ่นอายสังหารที่ตรงเข้ามา โครมประตูถูกผลักเปิดอย่างกระทันหัน ฉินเฟิงลืมตาวูบมองผู้มาเยือนฝั่งตรงข้ามร่างประหลาดในชุดคลุมโผล่ออกมา สองมือกุมกริส แทงเข้าหาตัวเอง หึง โล่ปราณกำลังภายในของฉินเฟิงผลบอออกมาในพริบตา อย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีของกริสนี้ มันแหลกสลายทันที โล่ปราณกำลังภายในของฉินเฟิง ซึ่งปกติทรงพลังอย่างหาที่ใดเปรียบ ถูกทำลายลงอย่างกระทันหัน ฉินเฟิงชักมีดออกมาฟันสวนกริสศัตรูโดยตรง แตง สองคมมีดปะทะกันกริสเป็นฝ่ายถูกกระแทกลอยกระเด็นออกไปทั้งคนทั้งกริสท้ายที่สุดแล้วภายในมีดกษัตริย์ครามหลอมไว้ด้วยศิลาหมื่นช่างดังนั้นครอบครองอำนาจมหาศาลกริส มิใช่คู่ต่อกร กระนั้นตัวกริสมิได้รับความเสียหายใดๆมันเพียงถูกสะท้อนกลับมาสามารถบ่งบอกได้ว่ากริสชิ้นนั้นไม่ใช่อาวุธธรรมดา หากแต่เป็นการดำรงอยู่ระดับเทวะของอาวุธเลเวล เอ ยิ่งไปกว่านั้นคงที่ถือกริสเล่มนี้ยังเป็นคนคุ้นเคย กวนจินห้าวสายตาของฉินเฟิงกลายเป็นคมชัดการหาร่องรอยอีกฝ่ายสมควรเป็นเรื่องยากเย็นกระทั่งฉินเฟิงยังไม่มั่นใจว่าจะค้นพบ แต่ไม่นึกเลยว่าพูดถึงโจโฉโจโฉก็มาเคาะถึงหน้าประตู ตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบหกชดใช้ กวนจินห้าวไม่เพียงถูกฉินเฟิงปัดกระเด็น แต่ยังได้ยินอีกฝ่ายเรียกชื่อของตัวเองก็แสดงสีหน้าตื่นตะลึงไม่ได้ เขาถอดฮูดคลุมหัวกวาดมองขึ้นขึ้นลงลงคนทั้งสองที่อยู่เบื้องหน้าปัจจุบันเป้าหมายทั้งสองของเขาถอดหน้ากากจิ้งจอกออกแล้วเผยให้เห็นถึงใบหน้าอย่างชัดเจนปรากฏว่ายังเด็กมากจริงๆนายรู้จักฉันแต่ฉันไม่น่าจะรู้จักนายถูกไหมเพราะฉันไม่นิยมฆ่าคนรู้จักมุมปากของกวนจินห้าวยกยิ้มกล่าวล้อเล่นแต่ในดวงตาของเขาตื่นตัวตลอดเวลามันไม่ยิ้มตามเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสายตาของกวนจินห้าวตกลงบนกริสในมือเขา ช่วงเวลานี้กริสยังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแม้จะไม่ได้รับความเสียหายแต่มือที่กุมกริสมันกำลังสั่นสะท้าน นี้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนักเพราะกวนจินห้าวเป็นผู้ใช้พลังเลเวล เอ สาม แต่กลับไม่สามารถมีชัยเหนือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล บี สอง ได้ ยิ่งไปกว่านั้นกวนจินห้าวถือเป็นมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อันแข็งกล้าคนหนึ่งตัวเขาคือการดำรงอยู่ในระดับจักรพรรดิเช่นกัน ฉินเฟิงเองก็อยู่ในระดับจักรพรรดิอย่างไรก็ตามกำลังภายในของเขาเหนือกว่าคนทั่วไปมากผู้ใช้วรยุทธ์น่ะต่อสู้กันด้วยกำลังภายในและกำลังภายในของฉินเฟิงในปัจจุบันมันน่าประหวั่นเป็นอย่างยิ่งคุณไม่รู้จักผมแต่ผมรู้จักคุณฉินเฟิงเองก็ยิ้มในรอยยิ้มของเขาแฝงไปด้วยความเปี่ยมสุขมาได้เวลาพอดีเลยผมมีเรื่องจะขอร้องคุณหน่อย หืมเรื่องอะไรล่ะคงไม่ใช่ขอให้ฉันฆ่าคนหรอกนะ เปล่าแต่ผมกำลังตามหาคุณเพราะต้องการอะไรบางอย่างจากคุณฉินเฟิงกล่าว อะไรอารมณ์ในดวงตาของกวนจินห้าวกลายเป็นหนักอึ้งทันทีก่อนเบนตกลงบนกริสในมือตน อีกฝ่ายใช่ต้องการกริสของตนหรือไม่ เพราะเจ้าสิ่งนี้ถูกประมูลไปด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญพลังงาน อย่างไรก็ตามกวนจินห้าวบุกมาหาฉินเฟิงถึงที่ นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าฉินเฟิงคือคนที่ซื้อแก่นสัตว์เทวะไป อีกฝ่ายมั่งคั่งถึงขนาดนี้ หากอยากได้กริสฉินเฟิงคงสู้ราคาตั้งแต่ในงานประมูลแล้ว จะมาตามหาตนตอนนี้อีกทำไม แต่ก็นั่นแหละนะ ของฟรีใครบ้างไม่ชอบ แม้แต่กวนจินห้าวก็ไม่มีข้อยกเว้น อืมพอดีผมมีแผนที่จะซื้อทักษะหมื่นพูดของคุณ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินเหลือเลย คุณมาได้ตรงเวลาพอดีคุณมาที่นี่เพื่อลอบสังหารผมใช่ไหม ขอโทษนะ ตัวผมจะไม่มีวันใจอ่อนแก่ศัตรู ฉะนั้นผมจะขอรับมันเป็นค่าชดใช้ ฉินเฟิงกล่าว ฟุบฟุบกวนจินห้าวอดหัวเราะไม่ได้ น่าสนใจดีน่าสนใจจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เจอคนกล้าพูดแบบนี้ ต้องการทักษะของฉันเป็นค่าชดใช้ นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกันเง็กเซียน หรือเป็นตัวตนทรงพลังที่สุดในหัวเซี่ย พูดอะไรคนต้องฟังทุกคำหรือไง ฮ่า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 การแสดงออกบนใบหน้าของกวนจินห้าวเต็มไปด้วยความสนใจปากกล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชา ขนาดเลเวล S ฉันยังกล้าฆ่าแล้วแกเป็นใครกัน ฉินเฟิงพยักหน้าคำพูดของกวนจินห้าวเขาเชื่ออีกฝ่ายสามารถลอบสังหารเลเวล S ได้จริงๆ งั้นมาดูกันว่าอีกเดี๋ยวคุณจะยังพูดแบบนี้อยู่ไหม ฉินเฟิงกุมมีดกษัตริย์ครามในมือแน่นขึ้น ตามมาติดๆด้วยแรงกดดันอันทรงพลังจากร่างกาย กำลังภายในปะทุโหมกลิ่นอายของมันทำให้ผู้คนยากจะหายใจ สีหน้าของกวนจินห้าวแปรเปลี่ยนไป เจ้าหมอนี่ทำไมกำลังภายในของเขาถึงทรงพลังขนาดนี้ เห็นอยู่ชัดชัดว่าเป็นเลเวล บี สอง แต่กลับให้ความรู้สึกเหนือยิ่งกว่ากลิ่นอายของเลเวล A กวนจินห้าวอย่างไรก็คิดไม่ตก ยังไงก็ตามสำหรับนักฆ่าเมื่อล้มเหลวในการลอบสังหารสมควรหลีกลี้หนีหายไปพันลี้ กวนจินห้าวเป็นคนที่พร้อมรุกแต่ก็พร้อมถอยตลอดเวลาเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนูแกแข็งแกร่งจริงๆ แต่ถ้าคิดจะฆ่าฉันมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก แกที่รู้จักทักษะหมื่นพูดของฉันน่าจะเข้าใจดีว่าถ้าฉันต้องการจะหนีในโลกใบนี้ ก็ไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้ ว่าจบกวนจินห้าวก็เปิดใช้งานทักษะหมื่นพูดหลบหนีทันที แต่ในจังหวะนั้นเองอีกคนที่ยืนอยู่ข้างกายฉินเฟิงได้ระเบิดพลังสมาธิอันทรงประสิทธิภาพออกมา กวนจินห้าวมิได้ให้ความสนใจกับไปหลี่ว่าเวลานี้มุมปากของเธอยกสูงขึ้น งั้นหรอ ไปหลี่กระพริบตาของเธอหัวเราะคิกคักด้วยรอยยิ้มน่ารัก งั้นในโลกใบนี้ก็ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถหลบหนีจากมิติปิดล้อมของฉันได้เหมือนกัน ช่วงเวลาเดียวกับที่เสียงนี้เปล่งออกมา ภายในห้องของฉินเฟิงกับไปหลีพลันศาสตร์ไปด้วยอักษรรูนสีเงิน วินาทีต่อมารังสีแสงสีเงินขยายใหญ่ก่อตัวขึ้นเป็นพื้นที่ปิดล้อม เทคนิคมิติเอกเทศ ตลอดทั้งห้องมีพื้นที่เพียง แปดสิบ ตารางเมตร ขนาดเท่ากับห้องนอนกับห้องนั่งเล่นรวมกัน ภายใต้มิติปิดล้อมแห่งนี้ กวนจินห้าวแม้ต้องการหลบหนีขนาดไหนก็ไม่อาจทำได้ กวนจินห้าวตกตะลึงเขารีบพุ่งไปยังทิศทางที่เข้ามา ฟาดฝ่ามือโจมตีด้วยกำลังภายใน ทว่าสำหรับรูนมิติอำนาจโจมตีเหล่านี้จะถูกส่งไปยังมิติอื่นทันที เว้นแต่ว่าอีกฝ่ายจะมีความสามารถในการฉีกมิติ มิฉะนั้นเลิกฝันว่าจะหลบหนี ในที่สุดสีหน้าของกวนจินห้าวก็เริ่มซีดขาว แต่ในเวลานั้นเองการโจมตีของฉินเฟิงก็ไล่ตามมาจากเบื้องหลัง กระบวนท่ามีดเปลวเพลิง เดิมพื้นที่มิติก็ไม่กว้างมากอยู่แล้ว เมื่อฉินเฟิงใช้ออกด้วยมีดเปลวเพลิง อำนาจมันล้นไปทั้งพื้นที่มิติเปลวไฟสีดำขนาดใหญ่พวยพุ่งออกมา เสมือนดั่งเปลวคลื่นที่ซัดสาด กวาดไปทั่วห้อง อาดวงตาของกวนจินห้าวเบิกกว้างทะยานร่างขึ้นอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวติดเพดาน เพดานห้องนี้สูงสุดเพียงสามเมตร ทว่าอำนาจของมีดเปลวเพลิงมันยืดยาวได้มากกว่าสามเมตร กวนจินห้าวไม่มีทางเลือกอื่น ขบกรามปลดปล่อยโล่ปราณกำลังภายในออกมา สำหรับนักฆ่าท่ามกลางความเงียบ พวกเขาถือเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุด นักฆ่าบางคนถึงขั้นเลือกกลบซ่อนลมหายใจของพวกเขาในระหว่างการลอบสังหาร ไม่มีการเปิดใช้งานโล่ปราณกำลังภายใน นี่ถือเป็นความมั่นใจในตัวเอง ทั้งยังให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินบนขอบเหว ระหว่างความเป็นความตาย แต่ตอนนี้กวนจินห้าวไม่มีหนทางอื่นนอกจากใช้มันออกมา ฉินเฟิงวาดมือรังสีใบมีดปะทุโหมเข้าด้วยกัน โล่ปราณกำลังภายในของกวนจินห้าวแหลกเป็นเสียงทันที กำลังภายในของกวนจินห้าวไหนเลยเทียบเปรียบกับฉินเฟิงได้ อาศัยประโยชน์จากช่วงเวลาหยุดชะงักนี้ กวนจินห้าวหลบหนีทันที ทักษะหมื่นพูด ร่างเงาผลบอออกมาจากในอากาศที่ว่างเปล่า ฉากนี้ราวกับว่ากวนจินห้าวจู่ๆก็แยกตัวเป็นหลายร้อยคน วิ่งซ้ายปาดขวากระโดดขึ้นบนสไลด์ลงล่าง ตรงเข้าหาหมายสังหารฉินเฟิงจากทุกทิศทาง วินาทีต่อมาบังเกิดเสียงแตงแตงแตงนับไม่ถ้วน โล่ปราณกำลังภายในของฉินเฟิงสั่นสะเทือนไปมา สุดท้ายแหลกสลายทันที อย่างไรก็ตามในเสี้ยวพริบตานั้นเอง ฉินเฟิงเปิดโจมตีอีกครั้ง เทคนิคแมกมาชีพจรธรณี ลาวานี้มิได้ถูกปลดออกมาใส่คนอื่น แต่มันถูกปล่อยเข้าหาตัวเขาเอง เพียงลมหายใจเดียวพื้นที่รอบกายฉินเฟิงในรัศมีสองเมตร ท่วมทับไปด้วยเพลิงหนืด ทั้งตัวฉินเฟิงถูกล้อมรอบไปด้วยธารลาวา ทว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร กระนั้นสำหรับกวนจินห้าวที่กำลังโจมตี ผลกระทบจากมันค่อนข้างน่าหวาดกลัว ข้ากวนจินห้าวตะโกนดุร้ายอัดฉีดกำลังภายในลงกริส แล้วแทงมันเข้าไปในลาวาหนืดโดยตรง กำลังภายในแหวกลาวาระเบิดมันกระเซ็น แต่ทะลวงไม่ถึงจุดที่สามารถทำร้ายฉินเฟิง ในเวลานั้นเองกวนจินห้าวเคลื่อนไหวอีกครั้งเร่งเร้าทักษะหมื่นพูด จนร่างเขากลายเป็นกระแสแสงพุ่งเข้าเสือกแทงไปหลี มิตินี้เป็นฝีมือแกสินะ จงตายให้ฉัน ตราบใดที่ไปหลียังไม่ตายมิติปิดล้อมย่อมไม่สลายไป นี่คือข้อสรุปที่ได้มาจากการไตร่ตรองอย่างดีของกวนจินห้าว การลงมือของเขารวดเร็วเหมือนเดิม แต่น่าเสียดายที่อีกฝ่ายอยู่ในการรับรู้ของไปหลีตลอดเวลา ไปหลีง้างมือสะบัดแส้มิติออกไป พรึบตานั้นเองรอยแยกมิติขนาดเล็กจำนวนมากกระจายออกไปปกคลุมรอบกายเธอ และกวนจินห้าวพุ่งเข้ามาแล้วฉะนั้นไม่ทันหลบเลี่ยง ฟับฟับฟับ บนรอยแยกมิติหลายเส้นพลันอาบไปด้วยเลือดหยดย้อยเป็นสายลงกับพื้น ร่างของกวนจินห้าวนิ่งค้างไปทันที